สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิวแบบละเอียดของ R12 NINE T รุ่นล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยเมื่อปลายปีที่แล้วและที่อยู่ตรงหน้านี้ วันนี้เรานำมาโชว์กันทั้ง 2 สีเลยนะครับ สี Sanremo Green นะครับและสีออปชั่น 719 Blood Tank ครับ ทั้ง 2 รุ่นมีความแตกต่างอย่างไรมีออปชั่นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันครับ สำหรับ R12 NINE T ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับก็จะมากับออปชันจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ list ให้ฟังนะครับว่าออปชันจากโรงงานมีอะไรกันบ้าง เริ่มตั้งแต่นะครับคันนี้มากับriding mode นะครับซึ่งมี Rain Road Dynamic พร้อมกับระบบความปลอดภัยนะครับ ABS Traction Control และ Cruise Control ในระบบความสะดวกสบายครับ จะมีระบบเกียร์แบบ Quick Shift Assistant Pro มาให้ด้วย และนี่คือออปชัน Standard จากโรงงานครับ อุปกรณ์เสริมที่ทาง BM ให้มากับตัวรถทั้ง 2 สีนี้คือตัวจับโทรศัพท์ของ BMW Motorrad นะครับ ถ้าพูดถึงการ redesign ตัว R12 NINE T ตัวใหม่สิ่งที่ใหม่เลยก็คือจะเป็นไฟท้ายนะครับ สำหรับตัวออปชัน719 สี Blood Tank คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูของแต่งบนตัวรถที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานกันเฉพาะจุดกันเลย เริ่มกันตั้งแต่ดีไซน์ของ windshield ทางด้านหน้าที่ทำมาจากอลูมิเนียมให้ความคลาสสิกและปกป้องลมที่จะปะทะตัวได้อย่างดี กระจกมองข้างแบบออปชั่น 719 ที่อยู่ตรงตำแหน่งปลายแฮนด์มือเบรกแบบงาน Milling Part และพร้อมกับฝาปุกปิดกระปุกน้ำมันเบรก อุปกรณ์ตกแต่งฝาวาล์วแบบออปชั่น 719 ทำมาจากอลูมิเนียม พักเท้าของคนขี่และคนซ้อนทำมาจากงานอลูมิเนียม Milling Part และอุปกรณ์สุดเท่สุดท้ายนะครับ คนไทยเราจะชอบเรียกว่าตูดมดนะครับ ติดตั้งมาให้บนตัวรถและยังให้เบาะคนซ้อนมาด้วย สำหรับรุ่นนี้นะครับ ใครที่ต้องการติดตั้งเบาะคนซ้อนนะครับ ง่ายๆเพียงขันน็อตตัวเดียวที่ใต้บังโคลนหลังนะครับ เมื่อคลายน็อตเสร็จแล้วนะครับ ตบเบาะออกมาด้านหลังนะครับ และยกเบาะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ และมีการเปลี่ยนตำแหน่งเบาะคนซ้อนได้ด้วยเพียงการขันน็อตเพียงแค่ 4 ตัวด้านในเท่านั้น และเมื่อติดตั้งเบาะคนซ้อนแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งเครื่องยนต์ของ R12 NINE T รุ่นใหม่นี้นะครับ เป็นมาตรฐานไอเสียแบบ Euro 5 5.5 นะครับ ที่มีการพัฒนามาจนถึงปัจจุบัน และยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 109 แรงม้า สำหรับใครสนใจอยากชมตัวจริงทั้ง 2 สีนะครับ แล้วก็ต้องการทดลองขี่นะครับ สามารถนัดหมาย BKK Motorcycle พระราม 3 ได้นะครับ ที่ Facebook Messenger หรือทาง Line Official นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ